กลับจากราชเวชค่ะ ไปตรวจน้ำลาย พรุ่งนี้จะไปปาย ไปนอนปายสักคืน ไปเยี่ยมเพื่อน พี่สาว วงแหวนรอบสามค่ะ มหิดลค่ะ ขวาไปสนามบิน ซ้ายไป ทางโน้นนะคะ สันกำแพงนะ <laughs> เอเชีย สายเอเชีย เมื่อวานที่หนองหอยไออะไรนะ ท่อประปาแตก โอ้โห เหมือนน้ำนองเลยล่ะ <laughs> ทำปกติของหนองหอยน้ำนอง <laughs> พี่คำบอกเมื่อคืนรถ เยอะเหรอ สี่ทุ่ม
ครับ
รถกลับกรุงเทพเนาะกลับต่างจังหวัด
ครับรถครับ ครับน้ำตาลสายนี้
อืม
ตาย เมื่อวานเมื่อวานสื่อตายตายหนึ่งเจ็บสาม
ที่ไหน
แยกของซ้ายเลยไปตรงไอ้ ไอ้ อะไรนะจงเจริญนะนะ
อ๋อ เออ
ตายหนึ่งเจ็บสาม
ทำไมเหรอ
ก็ชนนะ
อืม
ไอ้คนทำแผลบอกนะ
อืม
แยกบ้านคล้ายๆบ้าน แม่เนี่ยนะบอกงี้
อืม <laughs>
มาห้าหกมาห้าตัวหก
แปดเก้าค่ะ เชียงใหม่ แปดเก้า ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกเนาะ
อืมโอเค
เศร้าใจ ชอบถ่ายต้นยาง <laughs> วันนี้สว่างดี แสงดี ไอ้หนูถ้าจบแล้วไปทำงานก็ต้องไปทำที่นั่นเหรอ
นู่นเลย
อืม
บ้านเรามันก็ไม่มี
ไม่มีทะเล
<laughs> หน้าน้ำลึกมีอะไร
แต่ไม่เป็นไรมันก็บินไปมาได้
โอ้เรามีตังค์ไปบินทุกอาทิตย์ได้ นี่ก็มีสปอนเซอร์ข้างบิน
ต้นนี้เขาเป็นอะไรของเขานะแก่แล้วเนาะ
อืม
มอสเหรอ
ใบเหลือใบเล็ก
อืมโอ้น่าสงสาร
แก่แก่
อืมใช่
เหมือนช้างเหมือนช้างแก่
อืม
<laughs> ตกกะ
โรงเรียนของเรา <laughs> โอเคค่ะ แวะซื้อข้าวสารก่อน
มาปิดก่อน
หืม
มาปิด
อ้าว เหรอ โอ้ยพดเอ้ยโรยแล้วนี่ <laughs> ร้านข้าวสารปิด หรือใบพรปะสักลิตร โอเคค่ะ ข้าวซอยค่ะ
อืม
โอ้ <laughs> ไอ้พดปิด <laughs> พ่อเลี้ยงพดเนาะ เมียมีหลายคนเนาะ
เดี๋ยวนะ
รับพนักงานใหม่ติ๊กติ๊ก <laughs> แต่วันนั้นไอ้นั่นมันว่า อันนี้ อันนี้คนงานใหม่ นี่คนงานเก่า <laughs> ดีมันบอก อันนี้
มีข่าวไหม
เมียใหม่อันนี้เมียเก่า
อืม
<laughs> ปีใหม่แล้วก็ขยัน ทำเงินนั่นเลยนะ ค่อยชั่วแล้วก็มาเปิดขายที่บ้านซะ ตั้งขายไป ทำไปขายไป
หมดโศกหมดภัยสักที
<laughs> ไป สังฆทานสัก
สังฆทาน
ครั้ง ใส่ข้าวใส่น้ำ พี่ไม่ไปด้วยนะ ไปทีไรก็ไปกับพี่มันจะ ทำกันเองสองคน
ไป
อ้าวนั่นเจ้าถิ่น
เสียงนะ
ซ้ายขวาหนึ่งสองหนึ่ง ตรงไปลำพูน เชียงใหม่ลำพูน ข้างหลังเราเป็นเชียงใหม่ หนึ่งสองหนึ่งค่ะ ทางนี้ไปสันกำแพงค่ะ บอกทุกครั้งเลยเนาะ <laughs> ตกลงนี่ยังไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ยังนี่ไงนะฟังผม นี่
อ๋อ มีกางมุ้ง มีไอ้บางคนก็ว่าเขาจะขาย ปลูกผักปลูกอะไร <laughs> แล้วร้านนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เปิดเนาะ ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่น <laughs> อืม นี่ก็ดูเป็นร้านไปลวงมาแล้วเนาะ
ด้านนี้รถเยอะ
อันนี้เขาก็จอดได้คันหนึ่งเนาะ
อืม
Home Sweet Home วันนี้ทำอะไรไหมเละ
เดี๋ยวเผาขาหมู
อืม
ดูผลแล้วแห้งแล้ว
อืม
ในเวลาเอาสาร ใหม่ใหม่ขึ้นอีก
เดี๋ยวเราถอยหลังเข้าไหม เอาดินลงอ่ะ ฮะ
อืม
เข้านี่ก็ได้ Home with home ได้ดินมาสิบถุง เออ ไม่ใช่ เก้าถุงเนาะ สามถุงร้อย โอ้บ้านเราเย็น เตรียมดินไว้ปลูกต้นไม้ ไว้ตรงนี้แหละเลย <laughs> ไว้ใกล้ๆมือเนี่ย สามถุงร้อย <laughs> อะไรจ๋า อะไร อะไร เออ เดี๋ยวกลับจากปลายก็จะได้ปลูกต้นไม้ละ <laughs>
สวนสวนสวยฮะสวนสวย
สวนสวย ง่ายดี ไม่ต้องปุ๋ย ไม่ต้อง ไม่ต้องขี้วัว ไม่ต้อง กากมะพร้าวอะไร
โอ้
โอเค thank you
เดี๋ยว ซื้อข้าวหา
ครับ อะไรเลย เออ ค่ะ เอาวางนั่นล่ะ โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้